เอ้าสวัสดีนะครับพี่น้อง วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปนี้นะครับผม ทีมงานธีระรถไถนะครับ มั่งคันนาปิดไม้ครับ มันนี่ คันนามันหัวหลายนะครับผม ปิดน้ำไม่ค่อยอยู่นะครับ โอ้ยเอาไม่ครับ โอ้คันนาแข็งๆนะครับ แข็งครับแข็ง ดันออกแล้วก็ปิดขึ้นนะครับผมเพราะว่า มันปิดเลยไม่ค่อยอยู่ครับ นี่ครับ เป็นปวกอยู่ครับ น้ำมันขาดดุนะครับ เบิ่งผานซีครับมันนี่ ผานซีปักคันแท้ครับปวดโอ้ยโอ้ย โอ้ยรอดจวดๆเลยครับ ดากมันดึง <laughs> บ่แม่นรถแฮงครับดากรถมันดึงครับเลยพี่ โอ้ย ผานนี่เงาวับครับ เดือดินซ้ายครับมันนี่ มาเบิ่งใบมีดสองเมตรครับ สองเมตรกว่ามันนะครับใบมีดเพิ่นน่ะ กว่าไปสามเซนก็สองเซนครับ เอาได้น้องนี่ ปั่นเลยเนี่ย เอาดินเอาดินมองส้มๆนี่ละ ดินปั้นเลยไม่ได้อยู่ดีๆ เอาเบิ่งหาเจ็ดปั้นกันแท้ครับ ปั้นเมื่อไหร่ครับน้อยเดียวครับ สามวานี่แหละครับ โอ้ฮ้อนครับครับช่วงนี้ ฝนก็ตกกับบ่ตกนะครับผม โอ้ ทีนี้หอบใหญ่ๆเลยครับ เกียร์ซีโร่ครับ อัดเข้าไป เพิ่งใบมีดไหมครับเกียร์ใหญ่ครับ ว่าเป็นมาอย่างหรอวะ โอ้ เหยียบจักหน่อยครับ เหยียบเหยียบจักหน่อย เพราะดินอยู่ดีๆนะครับผมให้มันเนียนๆนะครับ โอ้หอยรถเกี่ยวหลายครับ ทีนี้ เรียนไถเร็วๆบ่ได้ครับ อ้ายว่าโตขึ้นทะเลครับ พูดนะครับ เหยียบคันเทพวมหมดเลยครับตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าเรียนอีกค่ายนะครับผม อีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นี่ เกียร์ค่อนข้างเร็วครับ ไถให้นี่ จวดเป็นจวดเลยนะครับ กำลังก็ค่อนข้างโอเคนะครับผม แต่งจักหน่อยครับ มันคนย่านเปียงนะครับ มันคนแรงแบบบ่ต้องย่านเปียงก็ จัดเต็มครับ โอ้นะครับหอนพร้อมครับ มือใดมันกับหอนครับเทอร์โบผมนี่ เก็บ หอนดีครับหอนดี คือคือครับแนวนี่ เบิ่งครับ แล่นเร็วครับรุ่นนี้ หลังถนนนี่ก็ ใช้ได้ครับ เร็วกว่าหกสองนะครับ แล่นนำกันนี่ หกสองแล่นนำก็บ่ทันหมดแล้วครับ แต่ว่าไถงานไถก็พอๆปานกันครับเกียร์เร็วก็จริงครับแต่ว่า ใส่เกียร์สูงหลายไปบ่รอดครับ ก็ต้องใส่เกียร์ ไถหนึ่งบ่ซั้นก็โลสี่คือเก่าครับเฮ็ดงาน แต่พอๆกับหกสองเกียร์หนึ่งกับเกียร์สองคือเก่า แต่ว่ารถที่ค่อนข้างหนักแล้วก็กว้างกว่าหกสองนะครับนี่ คือบ่ค่อยโคลงเคงส่ำหกสองนะครับ หนักดีครับ ปวดครับ โอ้มีมีดเดิมๆนี่ครับม้วนดินดีอยู่นะครับผม เอาดินใส่อีกนะ อัดดินมาอีก เอ้ยกันเทอยากเกี่ยวครับตรงนี้หน่อยนึงเด้อ ไอ้โชเฟอร์อัดดินใส่จังหน่อยครับ เอา ขาผานซีต่อผานซีเลยครับผมมาไถนะดินทรายครับมัน แต่ว่าก็บ่ให้เพิ่นเข้าเลิกหลายนะครับ มันสิโลมนะครับ เรียบร้อยครับผม ปิดกันแท้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปเพียงเท่านี้นะครับผม กับทีมงานธีระรถไถนะครับผมสนใจ ติดต่องานได้นะครับผมนี่เลยนะครับเขตโนนสุวรรณนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์เฮานี่นะครับผม วันนี้มาสองคันครับคุณครับหกสอง โอเคครับผมสวัสดีครับ